แล้วคุณก็จับผมเลยไงกู <laughs> เหรอ
อ่าโซมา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 แล้วมาแล้ว
ยู
อยู่ไหนไม่รู้
จะมา
ว้าว Go down.
เงียบเงียบเงียบเขาอยู่แถวนี้เขาอยู่แถวนี้ชัวร์ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rose Garden สวนกุหลาบของลิต้าและตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับ RITAROSE และรายการ Playtime ยู วันนี้นะคะเราก็ไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนค่ะเพราะว่าเรามากับมิตรสหายก๊วนเดิม <laughs> แล้วก็วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษเพิ่มมาอีกหลายคนเลยค่ะหลายท่านเลยนะคะก็นะคะเกมสนุกสนุกแบบนี้จะเล่นคนเดียวไม่ได้ไหมแม่ก๊วนเดิมของเรานะคะก็คือคุณอาฮิรุ คุณโบท just believe คุณต้นน้ำเย่นะคะแล้วที่เหลือเนี่ยก็เป็นเพื่อนๆของคุณอาฮิรุเนาะ ซึ่งต้าคิดว่ามันเป็นโอกาสดีมากเลยนะคะที่พวกเราทุกๆคนวนเวียนมาเจอกัน <laughs> ได้มาร่วมงานกันสักครั้งนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นเกียรติแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยเนาะโอเคตอนนี้เราอยู่กันในเกม Good Good Duck นั่นเองนะคะเกมของเราในวันนี้นะคะจะ เป็นยังไงจะนัวแค่ไหนนะคะจะวุ่นวายมากแค่ไหนจะปั่นป่วนหัวใจมากแค่ไหนทุกคนต้องรอติดตามใน Good Good Duck วันนี้เลยค่ะเราติดตามได้เลยนะคะไปเริ่มกันเลยดีกว่า ค่ะ เวลาหาร ทำภารกิจเพื่อลดเวลา
เดี๋ยวนะ อันนี้คือเราไม่ได้ตั้งค่าห้องใช่ไหม
มันเล่นยังไงนะ
อ๋อ ไล่จับเหรอ
มันคือไล่จับห่าน
เออทำไงอ่ะเอ้ย
เฮ้ย
นี่ไงตายแล้วหนึ่งคนคุณลิต้าหนีหนีเร็วไป
เซเลบเหรอ
ไปไหนไม่รู้ แต่ว่าเราต้องหนีแล้ว เราต้องพยายามไม่ให้
คุณโบ๊ท คุณโบ๊ท
อะ ตายแล้วเหรอ
ห่านร้องยังไง
อ่านล็อก
โอเคเดาถูกโอเค
มัน
เราเป็นเพื่อนกันโอเค
<laughs>
เราอยู่ด้วยกันได้ นี่แหละ
นี่เนี่ยเรารอจุกตัวนี้เลย
สิ่งที่เรียกว่าความจริงใจ
ถ้ามีคนมานี่เราวิ่งเลยนะ
เดี๋ยว ผมดูล่างให้แล้วคุณโบ๊ทดูบนโอเคปะ
แล้วผมดูบนผมดูบน
ไม่ทำ quest เหรอ
โซมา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 แล้วมาแล้ว
ยู
อยู่ไหนไม่รู้
จะมา
ว้า
คุณตา เสียงตกใจนะ ตกใจอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ยินดีต้อนรับสู่โลกวิญญาณนะคะคุณต้า
โลกหลังความตายนะครับ
ใช่ฮะ
ว้าย
เออ
หุย เอา
ว่า
RIP
ว่
แล้ว
ฮะคุณแซนนี
ามีคนตายยินดี่ต้อนรับนะครับ
เฮ้ยแสดงว่าอันนี้ได้ล่าหาร
<laughs>
กี้หลอกให้
คน
เฉยๆแต่
ตายใจนี่หว่า
นั้นเขาแบบปาดแปรดเลยอะ อย่างไว
กูน่าจะไปกับพี่โบ๊ทเอ้ย
แซวิ
น่าไปกับพี่โบ๊ทอะเมื่อกี้
ยินดีต้อนรับครับ
ยินดีต้อนรับ
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วพี่โบ๊ทไปไหนอะ
ฮะ
ไปไหน
พี่โบ๊ท อยู่ไหน แล้วมันทำไงถึงจะโหวตได้นะอันเนี้ย
ฮ่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มันต้องทำ
เฮ้ย
quest เพื่อให้เวลาหมดเร็ว
คุณโบ๊ทกำลังโดนไล่คุณโบ๊ทกำลังโดนไล่ไม่นะ
อุ้ยเราสามารถทำ quest ช่วย
ไหน
ไม่นะ
เพื่อนได้แล้วเนี่ย
ไม่นะ
ใช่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 
ลิตา
คุณโบ๊ท
เมื่อกี้น่าจะอยู่กับพี่โบ๊ทไปนะ
เราไม่ได้ทำ quest เลยเว้ย
นี่
อะไร
ใช
ก็คือบ่อกกับคุณลิต้าว่าคนหนึ่งดูบนคนหนึ่งดูล่างแล้วพออีกคนหนึ่งตายก็คือไม่อยู่แล้วไปแล้ว
<laughs> โกยเทโยมอย่างไวอ่ะ
วงแตก
เขาเรียกว่าเรียนรู้เรียนรู้
เฮ้ยอย่ามา
เรียนรู้อีกสักตาละกันเรียนรู้อีกสักตา
ชัวร์ ใช่แน่ๆ <laughs> เอาไง เอาผมก็รอดไงชัวร์ ใครเป็นอ่ะ ผมคิดว่าผมอยู่ตรงนี้ผมน่าจะรอดนะถ้าผมไม่ออกไปเจอผู้คน ชัวร์ หนังสืออ่ะช่วยทำ quest หน่อยอ่ะ <gasps> เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย
ไม่ใช่ผม
ชัวร์
เออ
ผมร้องเพลงไงผมแบบอารมณ์ดีไง ขบวนสุดท้า
ผมหิวอ่ะ
ย
หิว
หิวข้าวอ่ะ
หิว
หิวง่ะ
หิวเอ้ยแซนนี่แปลกๆนะแซนนี่แปลกๆนะ
หิวอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ทำ quest ทำ quest
ผมจุกโต๊ะนะ
ตีหมอนดีมาก
คุณ ผมจุกโต๊ะนะ
อย่า
แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆยังเราเข้าคุกเราเลยได้ปะ
ไม่นะคุณลิต้า คุณลิต้าเป็นไหม
เราเป็ดร้องไง
เป็ดร้องกาบกาบ
โอเคเราอยู่ด้วยกันนะกาบกาบ คุณกระหล่ำว่าไงอะ <laughs> เขาเบือนหน้าหนี
กั้นหายใจเลยนะตอนเนี้ย
คุณบอยคุณบอยคุณบอยเราจะเงียบไป เงียบไปเฮ้ยเขาโดนฆ่าแสดงว่าเขาไม่ใช่
เรียบร้อยเขาไม่ได้ออกไปเลยเขาไม่ได้ออก
คน เงียบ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 เขาอยู่แถวนี้เขาอยู่แถวนี้ชัวร์
เย้หรือเปล่า เอ
ไม่นะ
อเอาว่ะ
เย้ แล้วพี่โบ๊ทเข้ามายืนจ้องศพกู
หาใคร ตาย
จะเอาด่านนี้อีกสักตาไหมคะหรือว่าจะแบบไปด่านอื่น
ได้หมดเลยครับ
ผมได้หมดเลยครับ
เฮ้ยทำไมคุณก๊อฟอ่ะ
เฮ้ย
เล็กเหรอคฤหาสน์ไหม
ไม่ใช่กอล์ฟผมนาเวศ
ทุกคน
เอา ตัดบทอย่างนี้เลย เฮ้ย ยังอยู่อีกเหรอโหมดเนี้ย <laughs> ยังอยู่อีกเหรอ ยังอยู่อีกเออ
ด่านอะไรอ่ะ
ยังอยู่อีกเออ
เดี๋ยวอันนี้คือยังไล่จับอยู่ใช่ป่ะ
ยังอยู่อีกใช่ครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม ใช่ใช่ อ่ะแล้วคุณก็จับผมเลยไงกู <laughs> ว่าแล้วว่าแล้วเชียวคนคนนี้ไว้ใจไม่ได้เลยจริงๆผู้เห็นเหตุการณ์ก็คือคนคนนี้ไง
คุณตะ
ผู้เห็นเหตุการณ์ก็คือคนคนนี้ไง
ไหน ใครบอกว่าไม่เป็น
เนี่ยคนคนนี้คือผู้เห็นเหตุการณ์ไง
เขามีหน้าที่จะหลอกลวงว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นเหรอ
เขาก็ไม่รอดไง เขาอุตส่าห์มองตั้งนาน <laughs> เขาก็ไม่รอด
คุณว่าการที่เราทำ quest นี่มันจะช่วยให้คนรอดวะ
ไม่น่านะ
ไม่น่าจะรอดนะดูจาก
อุ้ย
อ้าว
สภาพ
เราต้องเร่งมือแล้วนะครับเชฟ
ไอ้มือฮะไม่รู้จะช่วยได้มากแค่ไหน ไม่นะ
สวย
มันมีแบบ
คู่หู
เลย
อันหนึ่งที่จะไม่ทำอ่ะคือเล่นแผ่นเสียงอ่ะ
คู่หู
สวนหย่อมสายล่าง
คู่หูสู้เขาคู่หู
สายล่าง สายล่าง
เรารู้ว่านายจะยืนกันได้สงสัยเขาเจรจากันอยู่แน่เลยว่าแบบเอ้ยอย่าเพิ่งฆ่าได้ไหมอ่ะขอทำ
สวนหย่อม มาวิทย์เหรอ
quest เสร็จก่อนได้ไหมอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยแน่เลยอ่ะ ยำยำยำไม่นะ
ขวามือ เราเป็นผีเราจะเดินไปไหนก็ได้
ทำ quest เร็วทุกคน
เราอาจจะมีหวังคู่หูอาจจะให้โอกาสกันก็ได้คุณ เราเชื่อและศรัทธาอย่างนั้นเว้ย ไม่นะ ถึงเขาจะจูบกันอยู่ก็ตาม
เกมนี้มันมีมิตรภาพด้วยเหรอ <laughs>
เฮ้ยแต่มิตรภาพสองคนนั้นมันเหนียวแน่นเกินเห็นไหมเขาตามเฝ้าอ่ะ คุณดูความ
บี
และเสียงเรียงทางอ่ะ
เอ้า ให้ทำอะไรอ่ะ
คุณมิตรภาพสองคนนี้เขาจะ
ผมก็รู้แล้วไง
ได้ไหม
ให้เลือกให้ที่เหมือนซ้ายมือใช่ไหม
เอาว่ะ 10
โอเค
เดี๋ยวนะไม่ใช่ว่าฆ่ากันวินาทีสุดท้ายอย่างเงี้ยเหรอ
ตุยเย่ ตุยเย่แน่
เฮ้ย เอาว่าผมเหลืออีก quest เดียวละ
ห้า
โหอย่างไว
โอ้ย
อุ้ย เอาว่ะฆ่ากันวินาทีสุดท้ายจริงด้วย
อย่างไว เอ้ย
<laughs> ผมบอกแล้วว่าคู่นี้
ไม่ได้หรอกนะ
คุณไม่ต้องมาจับผม
ผมไม่จับผมก็ได้
ตีตดเดียวกันเลย นี่
นี่บอกเลย ตดแห่งความรัก
เปิดหัวใจ
โอ้โหแล้วตดพร้อมกันหลายคน
แสดงความรัก
<laughs> เหม็นนะเนี่ย
ไม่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 มีตอนมันจะไม่มีตอนตามมา
ขมคอเลย
<laughs>
โอ้โหแบบ ชนิดนี้เรียกได้ว่ามาเป็นเนื้อ
สวัสดีฮะเอ้ยสวัสดีค่ะอาฮิโร่ค่ะแบบเพิ่งเล่นเพิ่งเคยเล่นนะคะทุกคน
ฮัลโหล
เนียนไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่เพิ่งเคยเล่นแต่ว่าเป็นหัวห้องนะ
เนียนเนียนเนียนได้
เพิ่งเคยเล่นเหรอครับเดี๋ยวพวกพี่รับน้องให้นะ
อ๋อ ได้ค่ะ
<laughs> รายการเวอร์เอ้ย อะไรอ่ะ เยอะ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 เออเอออาจจะ
เราไม่ไปหาทำ quest หรอ
คุณไปหา quest สิเดี๋ยวผมตาม
เยอะอันเยอะ อาจจะเยอะอาจจะเยอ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 ะ
หาผมไปทำ quest ก่อน ลิต้าไปทำ quest กัน
เอ๊ะ
แล้วมุมมองมันแบบโอ้โห
คุณ ผมรู้สึกว่ามันแปลก
จริง
มันเป็นเหมือน
แล้วมัน
ๆคือทุกคนมุมมองอยู่กันเหรอ
กันไหม
ใช่
อุ้ยหา <laughs> หา
หา
คืออะไรนะเวท
โอ
ง้งงง
คือ คืออะไรทำไมแบบ คนอื่นก็ปาดผมก็ปาด
ทุกคนเป็นเป็ด
อ๋อทุกคนเป็นเป็ดเหรอ
มีเป็ด
มีสองทีมมีสอง
ก็
มัน
ทีม
ว่า
มีเป็ดมีอีแรง
จะมี
อยู่
มีเหยี่ยว
สีน้ำเงินกับแดงใช่ไหม อ๋อ
โอ้
คือยังไงอ่ะแม่งได้ไงวะ
เอาว่ะ
อ๋อ
อันนี้คือทุกคนเป็นเป็ด
อ้าวชนะว่าทีม
แล้วเราก็ต้องหากันเองว่าใคร
ยืน ยืนแบบ
ก็คืออ๋อก็คือที่แบบยืนถ่วงเวลากันและกันก็คือทุกคนมี
เป็น
cooldown
อ๋อ
ใช่
ใช่แล้ว cooldown นานมากนะ
<laughs> ใช่ใช่ กินแล้วพุง
คุณริต้าวันนี้นะครับอยู่กับคุณริต้า
สำหรับวันนี้นะคะมาถ่าย vlog กันนะคะ
อยู่ไหนนะ
vlog
อ่ามา
นะคะ อยู่กับคุณบอส just believe นะคะ
เราเรา เรามาทำพันธสัญญากันไหม
วิ
อ่า
พันธสัญญาปีศาจอย่างนั้นเหรอ
เราจะไม่ฆ่ากัน
ทำด้วยสิ
มาสิ
อะไรนะเราสามคนจะไม่ฆ่ากันนะ
มาสิเราสามสี่ สามสี่สามคน
รอครูดาวหรือเปล่าเนี่ย
แล้วใครคือ
เอ้ยมีใครอยู่แถวนี้ไหม
เฮ้ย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 
ผมเป็ดผมเป็ด
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ ยเฮ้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 ย
ผมเป็ดผมเป็ด ใครเป็นอ่ะคือเราต้องคุยกันแล้วเราก็ต้องไม่ฆ่ากันเว้ยเฮ้ยแซนนี่
เฮ้ย
เอ้า
แซนนี่ไม่ใช่โอเค
อะ
เอ้าเอาไม
ไม่คุณแสดงว่าคุ
อ้าว
่
ณโบ๊ทไม่ใช่
อ้าว
ผมไปปาดเขาอ่ะ
เรารอเรารอเรารอว่าใครจะมากินเรารอว่าใครจะมากินผมมองผมส่องทางนี้
เราแอบเลยปะล่ะ แอบ
ผมส่องทางนี้ผมส่องทางนี้
ไม
อีแดงก็มาดิ
่ผมขอโทษคุณแซนนี่ผมจะปาดคุณอาอิรุ
ไม่ผมเป็นเป็ด ต้องเอ้ย
เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย
ไม่นะ ผมขอโทษคุณแซนนี่เราผิดสัญญากันแล้วอ่ะผมจะปาดคุณอาคิรุอ่ะดิ
แล้วฆ่าฉันทำไม
มันแบบมันฉลับไปโดนน่ะ
เป็นไงพันธสัญญา
อ่าวันนี้ผมก็มาอยู่กับคุณ
อ่า
RITAROSE อีกแล้วนะครับผม
เราอยู่ด้วยกันอีกแล้วนะคะคุณโบ๊ท just believe นั่นเองนะคะวอล์กวันนี้เราจะพาไปทัวร์กินที่ไหนกันคะ
เราจะมาทัวร์แบบคฤหาสน์นี้นะครับผมเป็นคฤหาสน์ของ
อ่า
คุณย่าทวดตระกูลไตรทศโรจน์นะครับผมที่ทิ้งไว้เป็น
ไตรทศโรจน์
มรดกของลูกหลานนะครับอันนี้เป็น
อ่า
กับข้าวในปีสมัย1346นะครับผมเป็นใน
1346นะคะ โอ
ปีคริสตศักราช1346ซึ่งเขาแบบมีการจัดจานเรียงจานไว้
้ อ่าอ๋อเขาเรียกช้อนกับมีด
อย่างนี้เลยนะครับผมตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้อาหารไม่เคยย่อยสลายเลยเพราะว่าเราใช้วิธีการเก็บถนอมอาหารโดยการที่ ทำแบบนี้นะครับผม
อ่ะ อ้าว
กล้าทำได้ไหม โอเคเรา
ทำได้เหมือนกันครับ แล้วผมโคนเป็นตัวเองทำไมอ่ะ <laughs> ผมจะโคนคุณ
คุณลิต้าเราไปไหมเราไปไหม
อะไรวะเนี่ย ไปเราควรไป เราควรไป
อ๋อมันโหวตได้ด้วยนะ
มันโหวตมันโหวตเลยเหรอ
เราไปหา นะครับผมส่วนฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ <laughs> ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับผมเป็น
นะ ครับ อาปี กตะวันตกอาปีกตะวันตก
เอ้า
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ทำไมเวลามันเหลือน้อยทางด้านซ้ายมือนะครับผมตรงนี้นะครับเป็นดอก
ครับ ดอก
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 กุหลาบหินนะครับผม
นี่ต้นน้ำต้นน้ำต้นน้ำไม่น่าต้นน้ำไปไหนต้นน้ำลูกทำไมต้นน้ำ
อ่ะเป็นไงคุณลิต้าคฤหาสน์สวยปะ
ต้าคิดว่าต้าจะไม่ทำรายการ Vlog กับคุณโบ๊ทแล้ว
เอา เอาใหม่เอาใหม่
เราจบรายการไว้แค่นี้ดีกว่านะ
เขาไว้ใจไม่ได้ใช่ไหม
ไม่คือแบบว่ามันแบบตรงนั้นอ่ะมันดอกไม้มันมีพิษไง
ดอกไม้มีพิษ
คือแล้วมันดอกกุหลาบด้วยไงคุณโบ๊ท
เพราะว่า
อ
จริงมันแบบเป็นดอกกุหลาบมีพิษที่แบบว่าเก็บไว้ตั้งแต่รัชสมัยปี13อะไรนะ
ืม
2 4อะไรนะจำไม่ได้ละไปย้อนดูวอล์กกันเองนะคะ พูดไปเรื่อยอะ
นานจัดๆเลย
ฮะชาวบ้าน ทำภารกิจให้เสร็จแทงพวกข้ารับใช้เพื่อป้องกันตัวแต่ต้องหาปีศาจ บวชมันออกมา เป็นชาวบ้านนี่เองนะคะ เพลงชาวบ้านมันต้องร้องเพลงอะไรอะ รีบฝึกตนเพื่อเตรียมรับ กับศัตรู มากมาย แสนแปลกใจยังไม่หาย นี่ลูกชาย หรือสาวผมร้องนะถ้าคุณจิ้มผมกรี๊ดนะผมกรี๊ดแต่ละคนเกินคน
ถ้าสมมติผมตายสี
แต่ฝึกกับฉันต้องโดนขัดเกลา
ยังไม่มีใครน่าสงสัยค่ะผมไม่สงสัยใครเลย แต่ว่าต้นน้ำตายแล้วแฮะ
แต่
สงสัย
ผมสงสัยเขาอะดิ
ใครอ่ะ คุณสงสัยใครอ่ะ
เฮ้
คุณสงสัยใครคุณพูด
อ่า
โหคุณเปิดให้สงสัยเล่นอ่ะเปิดให้คาใจอ่ะ
มา เออ
คุณต้องรีบแล้วนะครับเชฟ
แต่ว่าตอนที่ผมเดินมาเนี่ย ผมเจอทุกคนเลยนะ
ตอนที่ผมเดินมา
สีม่วงละกันเนาะ
ยกเว้นคุณลิต้า
ผม ใช่ผมไม่เจอคุณลิตาแต่ผมเออผมเจอแซนดี้กับนาเวศแต่ว่าผมไม่เจอ
เจอเจอ คุณ กีตาร์เจอ
กระหล่ำ
ต้นน้ำ
เพลงมา
ปีเจอผมอันเนี่ย
ไม่รู้แฮะ
ผม skip ผม skip ผม skip
นัวเน้นนัวเน้นนัว
โหเนี่ยแล้วใครโหวตคุณลิต้า
เอ้ย
ไม่
อ้าว
ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
นะ
โอ้ยโอ้ยเสียใจอะ เอาอะเราจะได้ไปพูดคุยสื่อสารวิญญาณต้นน้ำ ต้นน้ำ ฮัลโหล ต้นน้ำ ต้นน้ำอยู่ไหน ต้นน้ำ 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 ต้าไม่ได้นัวทุกคนคือต้าเดาถูกค่ะ มา ค่ารับใช้ต้อง ทำไง ต้องทำอะไร ค่ารับใช้มีหน้าที่เดินตาม นายน้อยยังไงล่ะ อ่า อ่า
อุ๊ย
เออผมว่านะ
แปลกๆนะ
นะแปลกแปลกจริง
ไม่ใช่
ปวดเตะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมผมพูดก่อนเลยว่าไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่จ้าฉันหนีมาจ้า
ผม
อ่ะเราเห็นตรง
เอ้ย
เชียร์ละ
กันนะ
แม่ไม่เนียน
เราแบบ <laughs> เราเห็นตรงกันนะ
แม่ไม่เนียน
เฮ้ย
จบละ
ผมไม่รู้ว่าทำไมน้ำเสียงพวกคุณมันไม่โลกมันไม่อะไรเลยอ่ะ
<laughs> หนีมาวะ เอาว่ะ
พวกผมหนีตายกันแบบ คือคุณเป็นคนช่วยชีวิตผมอะแล้วผมก็จะช่วยชีวิตคุณ
อ่ะ
คือคุณ
ชัวร์ โอ้ยโอ้ยหมดที่รู้อ่ะ
ขอบคุณ
<laughs>
What the fuck นี่กูไม่มีความเชื่อใจในเครดิตใดๆเลยเหรอ
กูพูดเลยนะ
จบละ เอาว่ะ แล้วมันกินยังไงอ่ะ เพลงนี้มันร้องไงนะอ้าวจำไม่ได้ เพลงนี้มันร้องไงอ่ะ เอ่อ
โอ้
อันตัวข้า
คุณโบเดินหนูเดินเราเดินช้ามาก
สิ
เอ้า
คุณไม่งั้นคุณเสร็จเราไปแล้ว
แล้วผมก็ไปเชื่อใจเขาไง
เรา
เฮ้ย
มึงแล้วมึงถามว่าทำไมเขาไม่โลกกันก็คือมีแต่มึงอะโลกกันตอนนั้นอะ
<laughs>
โลกอะไรไม่รู้เป็นคนธรรมดาแท้ๆ
ขอบคุณนะคร
ครับขอบคุณ
บ๊ายบายครับ
ับ บ๊ายบายครับ
สานฝันในการแบบว่าได้เล่นเป็ด
อ้าวแล้วคุณแซมมี่ไปแล้วเหรอ
ฮะ ใครนะเออว่ะ
ใช่
คุณแซม
อันน่ะ
ทำไมเขาไปแบบไม่บอกกล่าวเลยอะ
เขาหลุดหรือเปล่าเมื่อกี้
เพราะว่า
นะ
มันได้ยินเสียงใครหลุดดิ
ความไวเป็นเรื่องของปีศาจยังไงล่ะ
อ๋อ
มา
ถ้าชอบหรือถูกจริตก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ต้าด้วยนะคะ คอมเมนต์ให้กำลังใจหรือติชมกันได้ด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจเข้ามาดูหรือคนที่หลงเข้ามาดูนะคะ ก็ขอบคุณเช่นกันนะคะ ต้าหวังว่าจะช่วยสร้างเสียงหัวเราะนะคะ แล้วก็รอยยิ้มให้ทุกคนได้ไม่มากก็น้อยเนาะ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนค่ะ